สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแอปตัวใหม่ของ HUAWEI นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับมือถือที่เป็น HUAWEI Mobile Service อย่างเดียวไม่มี จี เอ็ม เอส แล้วอยากจะหาแอปที่อยู่นอก AppGallery ในการลงง่ายๆนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราเข้า AppGallery กันก่อนแล้ว search ชื่อแอปตัวนี้เลยครับ แอปตัวนี้ชื่อว่า Petal Search นะครับ เป็นแอปที่ทำโดย HUAWEI เองเลยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดมาดูหน้าตาแอปกันครับ แล้วก็ agree เรียบร้อย
เมื่อเปิดแอปขึ้นมาแอปจะหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะแสดงข่าวจาก Microsoft News นะครับ ส่วนที่น่าสนใจคือช่อง Search เพราะว่าช่องนี้เราสามารถเอาไว้ search หาแอปสำหรับมาติดตั้งในเครื่องได้เลย อย่างเช่นเราอยากได้ Facebook นะครับ ซึ่ง Facebook เนี่ยไม่มีใน AppGallery เราก็ search นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแอป Facebook แล้วก็บอกแหล่งที่มาด้วยว่ามาจากไหน ซึ่งแหล่งที่มาพวกนี้ทาง HUAWEI เขาจะคัดเลือกมาแล้วว่าเป็นแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือได้ อย่าง Facebook เนี่ยเขามาจาก Official Site เลยครับผม หรือถ้าเราเป็น Messenger เนี่ยก็จะดาวน์โหลดจาก App Store คือ เอ พี เค Pure แบบนี้นะครับ อย่าง Facebook ผมยังไม่ได้ลงผมก็สามารถกด install ได้เลย ส่วน Messenger เนี่ยผมลงไว้แล้วมีอัปเดต ก็จะขึ้นมาให้กดอัปเดตได้จากแอปนี้เช่นกันครับเดี๋ยวผมทดสอบลงให้ดู พอกดนี่ครับ มันก็จะพามาหน้าเว็บของ Facebook เลยครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย รอสักพักเรากดดาวน์โหลด แล้วมันก็จะทำการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่ง พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้าติดตั้งแบบนี้เลยครับ เราก็สามารถกดติดตั้งได้เลย install ตามปกติใช้งานได้ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงข้อจำกัดของเจ้าแอปนี้อย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเกมเนี่ยมันสามารถ search และหาเจอนะครับ อย่างเช่นเจ้า อาร์ โอ วี เนี่ยเจอเลยเห็นไหมครับ ดาวน์โหลดจาก เอ พี เค Center ซึ่งตัวนี้ผมก็กดดาวน์โหลดและติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดเกมให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ครับมันมีหน้าต่าง Error ขึ้นมาบอกให้ผมติดตั้งแอปใหม่จาก Google Play นะครับ ซึ่งอันนี้เกิดจากว่าแอปเนี่ยมันดาวน์โหลดเฉพาะไฟล์ เอ พี เค แต่มันไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ Data หรือเจ้าไฟล์ โอ บี บี มาด้วย มันก็ใช้งานไม่ได้ ซึ่งเกมอยู่เนี้ยส่วนใหญ่ มันจะติดปัญหานี้ เพราะว่าไฟล์ เอ พี เค สำหรับติดตั้งแอปเนี่ยมันมีขนาดที่จำกัดอยู่ประมาณ สองร้อย เมก แต่ว่าเกมปัจจุบันเนี่ยมันใหญ่กว่านั้นมาก เกมนี้แบบ แปดร้อย เก้าร้อย จนถึงเกินหนึ่งกิกะไบต์ก็มี มันก็ทำการแยกเป็นไฟล์ เอ พี เค กับไฟล์ โอ บี บี ซึ่งเป็นไฟล์ Data ซึ่งเวลาเราดาวน์โหลดจากเจ้า Petal Search เนี่ยมันจะดาวน์โหลดแต่ เอ พี เค มาอย่างเดียวนะครับ ก็จะใช้งานไม่ได้ ตรงนี้ผมก็แนะนำว่าไปดาวน์โหลดจากที่อื่น อย่างเช่นเจ้า เอ พี เค Pure เนี่ยครับ มันจะมีให้ดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ เอ็กซ์ เอ พี เค แล้วเราก็สามารถติดตั้ง ซึ่งตัว เอ็กซ์ เอ พี เค เนี่ยมันจะรวมเจ้า เอ พี เค กับไฟล์ Data ไว้ด้วยกันแล้ว ก็จะเล่นได้เลยนะครับ ดังนั้น Petal Search เนี่ยผมแนะนำว่าเอาไว้หาแอปทั่วๆไปที่เราใช้งาน พวกแอปแบบ Facebook แอปโซเชียล แอปเอกสาร แอปทำงานพวกนี้นะครับ จะดีกว่า และที่สำคัญก็คือแอปพวกนี้มันจะทำการกรองแล้วด้วยว่าแอปไหนใช้งานได้ใช้งานไม่ได้นะครับ อย่างเช่น Google อ่ะเรา search คำว่า Google ก็จะเห็นว่าอย่าง Chrome เนี่ยเราลงและติดตั้งใช้งานได้แน่นอน อันนี้เราเคยลองกันแล้วก็จะเห็นว่าเป็นปุ่ม install ส่วนแอป Google Photo อันนี้ ตัวแอปติดตั้งแล้วใช้งานไม่ได้ เราเคยลองมาแล้วนะครับ ต้องเข้าผ่านเว็บ มันก็จะเป็นคำว่า go ก็คือจะพาเข้าหน้าเว็บเลยแบบนี้นะครับ เราก็จะไม่ต้องมานั่งเสี่ยงเอาเอง มานั่งลองเอาเองว่าอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับ และถ้าแอปไหนที่มีอยู่ใน HUAWEI AppGallery นะครับ จะเห็นมันจะมีโลโก้คำว่า Verify ขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ อ่าสำหรับใครที่ใช้ HUAWEI ที่ไม่มี จี เอ็ม เอส นะครับ ผมก็แนะนำว่าไปดาวน์โหลดเจ้า Petal Search มาใช้ครับ สะดวกมากๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ